สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุดินทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดวงคนโสดของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ สิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร เป็นพลังงานของดวงคนโสดนะครับ ขอดูพลังงานของพื้นดวงชะตา สิบใบ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอส พลังงานของไพ่ใบแรกเป็นพลังงานการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน เป็นพลังงานของผู้คงแก่เรียน หรือการหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวของตัวเองก็ได้นะครับ มีพลังงานการที่เราไปไหว้พระ หรือการที่เติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะ เพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิต มีไพ่พลังงานของหนึ่งเหรียญโชคดีสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่คุณจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางแห่งโอกาสที่ดีกับตัวของคุณเองก็ได้นะ หนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของความเป็นโชคดี โชคที่ไม่ทันคาดคิดในตัวของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ สองดาบ การปิดกั้น การมีกำแพง การบล็อก หรือการที่ตอนนี้อาจจะมีการที่จะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้คุณจะสามารถตัดสินใจไปได้นะ อ่า มีไพ่พลังงานของ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ราชินีแห่งสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่พัดผ่านไปแล้วกับความรู้สึกต่างๆ ในตัวของคุณ คุณมีพลังงานความเข้มแข็งขึ้น เป็นพลังงานของความเป็นผู้นำครอบครัวก็ได้นะ เป็นพลังงานของความชัดเจนกับความรู้สึก หรือกับอดีตที่ผ่านมา คุณอาจที่จะเคยให้โอกาสกับเรื่องความรักกับใครไปแล้วไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ได้ มีคนที่ทำให้เราผิดหวัง มีคนที่ทำให้เราเสียใจ มีพลังงานของความอึดอัดความกดดันการมีกำแพงในความรู้สึกหรือกับปัญหากับอดีตที่ผ่านมา มันยังมีพลังงานของความรู้สึกที่ยังลืมใครไม่ได้ ยังเอาใครออกจากความคิด ยังลืมใครในความรู้สึกของคุณไม่ได้ก็ได้นะ ในความรู้สึกตอนนี้อาจจะมีพลังงานการที่เราอาจจะเป็นคนที่ปิดกั้นกับความรู้สึกของตัวของเราเอง ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครก็ได้นะครับ สำหรับคนโสดนะ มีพลังงานของไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส เป็นพลังงานการกลับมาดูแลตัวของตัวเอง เป็นพลังงานของคนที่เกิดวันศุกร์ก็ได้นะ เป็นพลังงานของความเอาใจใส่ ความทุ่มเทหรือคนคุณเป็นคนที่คอยดูแลใครแล้ว คุณช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์คอยค้ำจุนกับคนที่คุณรักนะครับ อ่า ที่จะมีพลังงานของคนที่เข้ามาช่วยเหลือเราก็ได้นะ มีไพ่พลังงานการวนกลับการหวนคืนกับตำแหน่งอดีต มีพลังงานการที่อาจจะมีคนอดีตวนกลับหวนคืนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีไพ่พลังงานการ move on ออกมากับปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไข ปัญหาที่ไม่ได้รับการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันก็ได้นะ อาจที่จะเป็นการเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณอ่าหรือมีพลังงานแห่งการที่มีปัญหาการฝ่าฟันอุปสรรค การเวลาจะเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีพลังงานของในความคิด เป็นพลังงานของ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ราชินีแห่งความมั่นคง เป็นพลังงานของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะ อาจที่จะเป็นพลังงานของการที่เรามีไพ่พลังงานของคนที่ เป็นพลังงานแห่งการมองถึงความมั่นคงการโฟกัสถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง เงินเก็บเงินก้อนที่อนาคตของเรา ความเอาใจใส่ที่ตัวของเราเอง ความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของคุณนะครับอาอาจที่จะมีพลังงานของการกลับมากอดกับความรู้สึก การกลับมาดูแลตัวของตัวเอง มีพลังงานแห่งการสี่เหรียญเนี่ยอาจที่จะมีพลังงานการที่เรากลับมาดูแล สิ่งต่างๆ ที่ตัวของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราอาจที่จะเป็นพลังงานการที่เราดูแลตัวของเราเอง หรือการที่โฟกัสถึงเรื่องของเราก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้ หรือมีพลังงานคนที่เกิดวันอังคารก็ได้นะ เป็นพลังงานของคนที่อาจที่จะเป็นพลังงานการที่เราเคยจบมาเคยเลิกลามาความรู้สึกที่มันยัง ยังมีความรู้สึกที่ยังเสียใจกับความรู้สึกอยู่ก็ได้นะ มีไพ่พลังงานการที่เราจะรวบรวมพลังงานในตัวตนของเรา ความสุข ความสมหวัง ความเป็นอิสระในตัวของตัวเอง ความโดดเด่นในตัวของคุณ ความสุข หรือการเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวของเราเอง อาจที่จะมองถึงอนาคตความหวังการที่เราไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็ได้ ประสบการณ์ใหม่ๆ ประสบการณ์บางสิ่งบางอย่างจะทำให้เราเติบโตขึ้น และเข้มแข็งไปข้างหน้าของเรานะครับ มีไพ่พลังงานการที่ เราเหมือนมีพลังงานของการเปรียบเสมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ใน ริมฝั่งน้ำซึ่ง ซึ่งพลังงานของการผลิดอกออกผลใบไม้ในตัวของเราเองนะ พวกพวกใบไม้เนี่ยเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณลงมือทำในสิ่งที่คุณผลิดอกออกผลในผลที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะ มีไพ่พลังงานของ เป็นโซวินโลนะครับ เป็นพลังงานของดวงอาทิตย์ เป็นไพ่พลังงานแห่งการที่เรามีพลังงานช่วงเวลาแห่งความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงตัวของตัวเอง ไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเชื่อมต่อทางจิตใต้สำนึกในตัวของตัวเอง การที่เห็นในตัวตนที่แท้จริงของเรา ความเป็น จริงทั้งหมด พลังงานแห่งความสมหวัง พลังงานแห่งความสุข พลังงานแห่งการความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจนะ มีพลังงานของไพ่สิบใบเป็นพลังงานของเซลติคอร์สนะครับสำหรับดวงคนโสดอาจที่จะมีพลังงานของคนที่เข้ามาคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ เป็นพลังงานของคนที่ดูแลและเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก็ได้นะ หรือมีพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน การซ่อมงานซ่อมบำรุงนะวิศวะได้นะครับเป็นพลังงานการที่เหมือนมีพลังงานการที่ มีคนทำงานเกี่ยวกับด้านการรับข้าราชการก็ได้หรือการค้าการขายธุรกิจ การต่างๆกิจการต่างๆก็ได้นะเป็นพลังงานของ Queen of Pentacles เนี่ยเป็นพลังงานการที่หรือคนที่เคยปิดกั้นกันไปคนที่เคยบล็อกกันไปคนที่เคยมีกำแพงกันไปมีพลังงานของสิ่งดีๆโอกาสใหม่ๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะอะขอดูพลังงานของอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินก่อนนะครับ มีภาพพลังงานของเจ็ดเหรียญการรอคอยการเฝ้ารอกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจที่จะไม่รอกับความรู้สึกแล้วก็ได้นะมีพลังงานของ The Fool เนี่ยอาจที่จะมีคนที่ไม่ได้ มีคนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่เราหรือคนที่ไม่ได้แคร์ในความรู้สึกหรือคนที่ ไม่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาก็ได้นะอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่คบไปเรื่อยไม่ได้ให้สถานะแก่เรามีพลังงานของ Judgment เป็นพลังงานของผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นหรือมีคนที่รู้สึกถึงผลแห่งการกระทำของเขาแล้วก็ได้นะกับคนอดีตที่ผ่านมาในวันเวลาที่เขาไม่ได้สนใจคุณขาดคนที่เคยห่วงใยขาดคนที่เคยดูแลกันไปขาดคนที่เคยเป็นคู่กัน The Eye Bited นะอ่าที่จะมีพลังงานของ The Empress The Emperor นะเป็นพลังงานของชาวเมษกับมีพลังงานของไพ่คู่เข้ามานะอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่คิดถึงวันเวลาที่เราเคยเป็นคู่กันกับอดีตที่ผ่านมานะมีไพ่พลังงานของการผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักมือที่สามก็ได้นะมีไพ่พลังงานของคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวง คำพูดที่ไม่ได้จริงใจซึ่งกันและกันคนที่ทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันหรือมีพลังงานความขัดแย้งกับการกระทำความลับการปิดบังการซ่อนเร้นของคนคนหนึ่งก็ได้นะเจ็ดถ้วยโอกาสต่างๆหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะตัวเลือกมากในความรักในความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมาไม่เคยชัดเจนกับเราเลยก็ได้นะมีไพ่พลังงานการเริ่มต้นหรือคนที่อายุน้อยกว่ากันคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้หรือมีพลังงานการที่เราเดินไปข้างหน้าของเราแล้วก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไนท์เนี่ยสิ่งที่แตกหักสิ่งที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้การเริ่มต้นใหม่คนเราสามารถเริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่ได้เสมอในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่เป้าหมายแห่งการเริ่มต้นใหม่ของคุณก็ได้นะเป็นพลังงานความสดใสความร่าเริงความสุขที่อยู่กับตัวเองก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ The Moon เป็นพลังงานของความวิตกความกังวลความคิดถึงก็ได้นะอ่าหรือยังเอาใครออกจากความคิดถึงไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยห่วงใยเขาคุณเคยดูแลเขาคุณเคยเอาใจใส่เขาเราอยากที่จะก้าว ในชีวิตคู่ไปด้วยกันแต่มีคนที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันช่างเหน็บหนาวมันช่างอ้างว้างมีคนที่ดึงมือที่สามเข้ามาแทรกในกลางระหว่างความรู้สึกกันและกันก็ได้จากสิ่งที่คุณทุ่มเทจากสิ่งที่คุณรอคอยจากสิ่งที่คุณทำเพื่อคนคนหนึ่งมันไม่เห็นคุณเห็นค่าในสิ่งที่ คุณดูแลและคุณห่วงใยมีคนที่รู้สึกที่ถ้วยถึงความรู้สึกที่มันพังไปแล้วถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกความรู้สึกก็คือหัวใจของเราความรู้สึกต่างๆที่มันล้มไปแล้วมันก็คงย้อนกลับคืนมาไม่ได้ในความรู้สึกในตัวของเราการกลับมาดูแลตัวของตัวเองการกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเองนะครับมีไพ่พลังงานการที่เราอาจจะไม่รอคอยกับความรู้สึกต่างๆแล้วก็ได้นะมีคนที่อาจที่จะเป็นพลังงานของอนาคตการหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณการหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งนะกรรมก็คือการกระทำนะครับไม่มีใครแก้กรรมให้กับใครได้นะเราต้องแก้ที่ตัวของเราเองนะมีไพ่พลังงานของ The Emperor เนี่ยเป็นพลังงานการที่เราอาจที่จะมีพลังงานของคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมสร้างกันมาก็ได้เป็นพลังงานการที่ มีการที่เคย ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะอ่าที่จะเป็นพลังงานของอนาคตอาจที่จะมีพลังงานการพบเจอคนที่คุ้นเคยพบเจอคนที่สัญญากับอดีตมาเป็นคู่คนที่เป็นพร้อมที่จะเคียงข้างพร้อมที่จะเกื้อหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นพลังงานของ การที่มีความเติมเต็มและความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุดินนะอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปแล้วกับความรู้สึกการ move on ของคุณในความรู้สึกต่างๆของคุณความเข้มแข็งในตัวของตัวเองนะครับเป็นพลังงานการหลุด เดินไปข้างหน้าสู่เป้าหมายเส้นทาง ด้วยตัวของเราเองการวางแบบแผนการวางอนาคตการวางแบบแผนให้กับชีวิตของตัวของเราเองนะอ่ามีไพ่พลังงานการที่มี The Hermit เนี่ยอ่าเป็นพลังงานของความโสดนะอาที่จะในความคิดของเราในไพ่ใบแรกเนี่ยอ่าคุณอาจที่จะเคยผิดหวังกับอดีตมาคุณอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองโสดในความรู้สึกอยู่กับตัวเองซะมากกว่าก็ได้นะวางแบบแผนวางอนาคตการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่ตัวของคุณนะท่านชายอาจที่จะได้พบเจอพลังงานของ The Empress คนที่เข้ามาคอยห่วงใยคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือพร้อมที่จะเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของคนที่อาจที่จะทำงานเกี่ยวกับด้าน การทหารตำรวจได้นะอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน ธุรกิจการลงทุนได้นะในช่วงนี้ที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวด้านวิชาการก็ได้นะเพราะมีพลังงานของไพ่ The Hermit เป็นพลังงานของไพ่ใบแรกหรือทำงานเกี่ยวกับด้านขนส่งต่างๆก็ได้นะอ่าขอดูพลังงานของปัจจุบัน ของชาวธาตุดินนะครับดวงคนโสดเป็นยังไงบ้างนะอ่ามีพลังงานของการที่ The Hierophant เป็นพลังงานของไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ครูบาอาจารย์นะเป็นไพ่พลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณหรือมีพลังงานการที่เราไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้หรือมีพลังงานการที่เราไปทำบุญก็ได้นะอาช่วงนี้อาจที่จะเดิน สายทำบุญไปพบเจอคนที่ถูกใจกันก็ได้นะ มีไพ่พลังงานการติดต่อการสื่อสาร การพูดการคุยหรือการที่พบเจอกันในสายออนไลน์สายสายโซเชียลก็ได้นะ บางคนสมหวังบางคนไม่สมหวังนะครับ The Hermit เป็นพลังงานการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน หรือมีพลังงานการที่เราไปเรียนรู้หาความรู้ต่างๆ เพิ่มเติมของเราก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญราชินีแห่งความมีเสน่ห์การโฟกัสถึงเรื่องอนาคตของตัวของเราเองซะมากกว่าก็ได้นะครับ การมองไปข้างหน้าของเรามีไพ่พลังงานการเริ่มต้น The Fool เป็นพลังงานความอิสระ ความสดใส ความร่าเริง ความเป็นอิสระ การโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าก็ได้ มีไพ่พลังงานของ King of Cup เป็นพลังงานของราชาถือถ้วย ราชาแห่งสายน้ำ เป็นพลังงานคนที่อาจที่จะเป็นพลังงานของของพ่อม่ายแม่ม่ายในช่วงนี้ก็ได้ การพบเจอคนคนนี้อาจที่จะเป็นคนที่เอาใจใส่คอย take care คอยดูแลคุณก็ได้ หรือเขารู้ว่าคุณเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักมาก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของการที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกัน การลงหลักปักฐาน การที่ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของ Three of Pentacles หรือการที่พบเจอกันใน งานธุรกิจติดต่อการค้าการขายอาจที่จะได้พบเจอกับคนที่เข้ามา ก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของ The World เป็นพลังงานของไพ่ Major ไปสุดท้ายเป็นประสบการณ์แห่งการเรียนรู้หรือคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้ เป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะห่างกันโดยระยะทางการพบเจอกันทุกสิ่งทุกอย่างมีพลังงานของไพ่พระเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกัน คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปในความรู้สึก หรือมีพลังงานของผู้ใหญ่แนะนำให้เราได้มาพบเจอกันก็ได้ แนะนำให้เราได้มาเรียนรู้และพัฒนาความรักความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานการที่เราอาจจะดูถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของเราเองนะ มีไพ่พลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของผู้รู้ เป็นคนที่มีความรู้หลายๆอย่าง หรือคนที่ชอบเรียนรู้ หรือคนที่ชอบเริ่มหาโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวของตัวเอง มีไพ่พลังงานของคนที่อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการพูดการสื่อสารก็ได้นะ เป็นพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน การ ติดต่อก็ได้นะดาวพุธนะครับ เป็นพลังงานการพูดคุย หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการพูดในการคุยก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของเจ็ดเหรียญ กับสิ่งที่รอคอย กับสิ่งที่เฝ้ารอการพบเจอทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นเหมือน เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเหมือนการพบเจอทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเหมือนมีคนที่ขีดเส้นทางให้เราได้มาพบเจอกัน บางคนอาจที่จะเป็นพลังงานการที่เราเคยผิดหวังมา คนที่ จะเข้ามาเนี่ยอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่เป็นคนที่เคยร่วม บุญร่วมกุศลร่วมสร้างร่วมทำกันมาเป็นพลังงานของจัดเมนต์เนี่ยเป็นพลังงานของพรหมลิขิตบุพเพบุญนำทางให้เราได้มาพบเจอกันก็ได้นะในความรู้สึกต่างๆนะอ่าเป็นพลังงานของความที่อยู่ด้วยกันแล้วสร้างอนาคตสร้างรากฐานให้แก่กันและกันเป็นพลังงานการพบเจอคนที่ใช่พบเจอคนที่มาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันเอาใจใส่และคอยดูแลพร้อมที่จะ ฝ่าฟันต่ออุปสรรคเรื่องราวต่างๆไปด้วยกันคอยแก้ปัญหาก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของ The Lover ห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นความรักคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะอ่าเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือหรือเขาคิดว่าตอนคุณนะมีเสน่ห์คุณมีทั้งสิ่งดีๆนะอ่าคุณมี เป็นพลังงานของควีนเหรียญนะอ่าที่จะเป็นพลังงานของ The Empress ด้วยคุณคือคนที่เขาอยากที่จะเข้ามาเพื่อขอการเริ่มต้น การเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็ได้นะเป็นพลังงานของการพบเจอในงานเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์หรือการที่ มี เพื่อนแนะนำให้เราได้รู้จักก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของสามเหรียญนะการติดต่อการพูดการคุยซึ่งกันและกันเป็นพลังงานของไหนคนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ห่างกันโดยระยะทางหรือคนที่มีความมุ่งมั่นคนที่มีความตั้งใจก็ได้นะมีไพ่พลังงานของ The Hierophant เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานหรือมีคนที่เป็นแรงดึงดูดคำอธิษฐาน ขอพรร่วมกันมาทำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานของ King of Cup Queen of Wands ราชินีแห่งไฟเป็นพลังงานของด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นของคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานของ King King ถือถ้วยเนี่ยคนที่เอาใจใส่คนที่ดูแลทุกๆอย่างคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้และสร้างอนาคตไปด้วยกัน พูดถึงเรื่องงานมั่นงานแต่งไปด้วยกันก็ได้นะ เพราะมีพลังงานของสี่ไม้เท้านะครับมีไพ่พลังงานของสิบเหรียญเป็นพลังงานความมั่งคั่งความมั่นคงเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนมีพลังงานของ The Emperor เป็นไพ่พลังงานของ The Empress การเริ่มต้นไปด้วยกันนะมีพลังงานการที่ พบเจอ The Star ความสุขความสมหวังแสงดาวแห่งศรัทธาความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะเป็นพลังงานของความเป็นครอบครัวความเติมเต็มความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานของเหมือนคู่บุญคู่อธิษฐานร่วมกันมานะทำให้เราได้มาพบเจอกัน นะอ่าเป็นครอบเป็นครัวกัน สร้างอนาคตด้วยกัน เป็น The Emperor กับ The Empress เป็นคนที่ห่วงใยและดูแลและเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร หมอโต๊ดขอพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ ขอพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ Eight of Cups นะแปดถ้วยนะครับ เป็นพลังงานการที่เราหันหลังแล้วเราจะไม่กลับไปในอดีต เราจะไม่กลับมองย้อนไปในอดีตในความรู้สึกในตัวของเรา แล้วก็ได้นะเออในความรู้สึกที่เราเคยผิดหวัง การที่เราหันหลังให้กับความรู้สึกต่างๆของเราแล้วก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของ The Star ความสุขความสมหวัง ความที่มีพลังงานการที่เรามองไปข้างหน้าในตัวของตัวเองก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของการที่มี ความสดใสหรือการพบเจอคนที่เป็นคนที่เด่นในสายงานเดียวกับคุณก็ได้นะ มีไพ่พลังงานการที่มี Six of Pentacles เป็นพลังงานของการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน คุณจะดูถึงคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ว่าเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันหรือเปล่าในการพูดคุยกันในการคบหากันในการ ดูกันและกันนะ เป็นพลังงานของคนที่เป็น Knight of เป็น Knight of Pentacles นะอ่าเป็นพลังงานการที่เหมือนมีไพ่แห่งการที่เรากลับมานิ่งดูสถานการณ์สิ่งต่างๆในตัวของเราเองในทางเดินของเราในสิ่งที่เราจะก้าวเดินนะครับ เป็นพลังงานของความสดใสความร่าเริงความสำเร็จ The Sun เป้าหมายแห่งชัยชนะ เป้าหมายแห่งความสำเร็จในอนาคตของคุณนะ เป็นพลังงานของความมีชื่อเสียงความโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณก็ได้นะ เป็นพลังงานการที่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ ถ้วยใบนี้คุณจะมอบให้คนที่เห็นคุณเห็นค่า ให้กับคนที่รู้ค่า ให้กับคนที่ดูแลหัวใจกันและกันนะครับ มีไพ่พลังงานการปิดกั้น การมีกำแพง การบล็อกกันไป หรือมีคนที่เคยปิดกั้น คนที่เคยบล็อก อาจที่จะเป็นพลังงานการกลับมาขอโอกาสบางสิ่งบางอย่าง ตอนนี้คนเก่าๆอาจที่จะเป็นพลังงานของสิบดาบนะ อ่า เป็นไพ่พลังงานของคนที่ทุกข์ในความรู้สึก นะ เจ็บปวดในความรู้สึกหรือเขาไปโดน ทำอะไรลับหลังมาหรือเปล่าก็ได้นะ หรือการที่เขาไปทุ่มเทอาจที่จะมีเกณฑ์ที่เสียเงินเสียทองเสียทรัพย์บางสิ่งบางอย่างในตัวของเขากับคนอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของ King of Swords ราชาถือดาบ เป็นพลังงานความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวในตัวของตัวเองนะครับ เป็นไพ่พลังงานความเป็นผู้นำในตัวของตัวเองนะ มีไพ่ของ The Empress เป็นพลังงานของความเกื้อหนุนเกื้อกูลคอยมีคนที่จะเข้ามาคอยอุปถัมภ์คอยค้ำจุน คอยเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะ มีไพ่พลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร เป็นพลังงานของ Judgment เป็นพลังงานของพรหมลิขิต เป็นพลังงานการหลุดพ้น เป็นพลังงานการ กระทำก็ได้นะอ่ามีคนที่อาจที่จะรู้สึกถึงผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณหกถ้วยเป็นพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากย้อนเวลาให้กลับมาเป็นวันเวลาที่เราเคยเอาใจใส่เคยเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันเป็นพลังงานแห่งการที่มีคนคนหนึ่งที่ได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้นะครับเป็นพลังงานของโอกาสเส้นทางแห่งการเดินทางของคุณเป็นพลังงานของนายออฟครับเป็นพลังงานกัลยาณมิตรหรือมีพลังงานคนเก่าๆกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่ง Ten of Cups เป็นพลังงานความที่มีพลังงานความมั่นคงความเป็นครอบเป็นครัวความห่วงใยซึ่งกันและกัน Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าชาวธาตุดินเนี่ยเป็นพลังงานความมุ่งมั่นความตั้งใจเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ active ตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอเป็นคนที่มี sense และลางสังหรณ์สัมผัสพิเศษ ด้วย sense ของคุณน่ะความรู้สึกของคุณน่ะคุณคาดคะเนได้ แม่นแม่นยำนะอาจที่จะเป็นพลังงานการที่เราคาดคะเนในสิ่งต่างๆในความรู้สึกของเราเนี่ยเราอาจที่จะมีด้วย sense ของเราด้วยความรู้สึกของเราเราอาจที่จะเป็นพลังงานการที่มีคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้นะมีพลังงานโอกาสแห่งการพบเจอ นะเป็นพลังงานของบุพเพนำทางพบเจอคู่กัลยาณมิตรพบเจอคู่คนที่เข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันละกันหรือมีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆอาจที่จะได้รับผลแห่งการกระทำอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายทุกข์ทรมานในความรู้สึกกลัวคุณไม่ให้โอกาสกับเขาหรือเปล่าเพราะมีพลังงานของ King of Swords นะกลัวคุณไม่ให้โอกาสกับเขากับสิ่งที่เขาทำไว้กับการกระทำของเขากับพฤติกรรมและการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้นะอ่าเป็นฝ่ายคุณที่จะต้องเลือกและตัดสินใจในตัวของคุณนะครับของชาวธาตุดินกันย์ พฤษภมังกรหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีนะครับ